ฝนตกอีกแล้ว นครพนมนะครับผมบรรยากาศฝนตกที่นครพนมตลาดสดนะครับ ตลาดสดเช้ามืดนครพนมนะครับเพื่อนพี่น้อง ตกอย่างแรงเลยนะครับ วันนี้ตกอย่างแรงเลย หลังจากร้อนอบอ้าวมา2 วันนะครับ2 วันเอาบรรยากาศ ตลาดนครพนมมาฝากนะครับ กับบรรยากาศฝนตกที่นครพนมนะครับ ผม บรรยากาศกะช่วงเงียบๆได้หน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้ว นะครับ ผมช่วงประมาณ ตี 5นะครับ ตี 5ฝนตกอย่างแรงเลยนะครับ ผมนี่เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ผม พร้อมชมบรรยากาศตลาดสดของเฮานะครับเนาะ มาชม ตลาดสดสินค้าของเรานะครับ ผม เยอะแยะเลยนะครับปลาแห้งปลาแห้งโอ้เปียกฝน ตลาดบัวตลาดบัวพี่น้องเอ้ยนี่เอาบรรยากาศนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ผักผลไม้ สดๆทั้งนั้นนะครับ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผม ผักชะอมหรือผักขานี่ขะแยงนาขะแยงนานะครับ เก็บมา บรรยากาศ ถุงละ20 บาท20 บาท 3 ถุง 50นะครับเอาบรรยากาศ ตลาดสดนครพนมมาฝากนะครับเด้อโอ้ยฝนหัวใส่ปลั๊กไฟ บรรยากาศตลาดเช้านครพนมนะครับผมที่บ้านสวยๆ มะแขวงมะแขวงหรือมะเขือพวง บรรยากาศยามเช้าเป็นไงพี่น้อง ฝนตกแห้งเนาะ เงียบแน่จังหน่อยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ พามาชมตลาดบ้านๆกุ้งก็เต้นขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมาแนว กุ้งฝอยกุ้งฝอยโอ้คักขนาดพี่น้องนะบรรยากาศฝนตกที่นครพนมนะครับ ตลาดเช้านครพนมครับ เอากุ้งสดๆให้เบิ่งครับปลาซิวปลาสร้อยนี่ บรรยากาศบ้านๆครับแมงจีนูนครับแมงจีนูน เอาบรรยากาศมาฝากครับหน่อไม้เสี้ยนหน่อไม้เผาครับหน่อไม้เผาหน่อไม้เสี้ยนนี่ครับพี่น้อง ปลาแห้งปลาแห้งสวยๆนะครับ แมงจีนูนแมงจุดจีบ่แม่นแมงจีนูนครับแมงจุดจี จานละจักบาทนี่ยาย จานละ20 บาทโอ้มื้อนี้พอกินนะพี่น้องจานละ20 บาทนะครับ นี่ผักขี้เหล็กตรงนี้พี่น้อง ปลาแห้งปลาแห้ง วันนี้เอาสินค้าบ้านๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ผมมีกล้วย กล้วยสวยๆครับหน่อไม้ต้มหน่อไม้ หน่อไม้เสี้ยนหน่อไม้ กุ้งใหญ่ก็มี โอ้ นี่กุ้งพี่น้อง นี่กุ้งแม่น้ำโขงนะครับ นี่กุ้งแม่น้ำโขง มีทั้งแบบสุกและแบบดิบนะครับ กุ้งฝอยก็มี กุ้งตัวใหญ่ก็มีนะครับ หน่อไม้ เอาบรรยากาศปลาครับ ปลา ปลาคัง ปลาคังหรือปลาเคิงนะครับ ปลากำ ปลาเพี้ยนะครับ ก้อยพี่น้องแซ่บๆ เลยครับ เอาบรรยากาศบ้านๆ มาฝากเพื่อนๆ นะครับ กับบรรยากาศฝนตกที่นครพนมนะครับ นี่อาหาร กับข้าวก็มีนะครับ มีส้มปลา มีส้มปลา มีซุปหน่อไม้นะครับผม สวัสดีทักทายทุกๆ ท่านนะครับผม ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เก็บมาฝากครับ เก็บมาฝาก เอากุ้งฝอยมาฝากเพื่อนๆ นะครับ ผักอีตู่ ผัก นี่บรรยากาศนะครับผม ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ